สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะคะ ตั้งจิตเอาไว้นะ แล้วเปิดไพ่ที่เรียกคุณมากที่สุดนะคะ ให้ไพ่บอกสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณตอนนี้นะ โอเคไหมใบเตยจะสับไพ่เปิดไพ่4กองให้คุณเลือกนะ โดยเปิดไพ่แค่แบบ กองละใบแค่นั้นนะคะ ให้ไพ่เขาเล่าเรื่องของคุณเลยนะ ให้ไพ่บอกสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้เลยนะ โอเค เราจะเริ่มจากกองหนึ่งนะคะ อันนี้คือกองหนึ่ง หนึ่ง อันนี้คือกองสอง อันนี้คือกองสาม อันนี้คือกองสี่นะคะ สิ่งที่เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเราในตอนนี้นะคะอ่ะเลือกมาเลย 1 2 3 4 1 2 3 4 โอเค เริ่มกองหนึ่งกัน อู้ อ่ะ กดให้กองหนึ่งนิดนึง Wheel of Fortune โชคชะตากำลังหมุนมาถึงจุดเปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนไปในทางที่ดี เปลี่ยนแบบพลิกชีวิต เปลี่ยนแบบดวงรุ่งพุ่งสุดขีด ถ้าเราทำอะไรดีๆเอาไว้ เราก็จะได้รับผลตอบแทนนะคะ ผลแห่งกรรมดีแสดงผล ใครอยากได้ที่ดินมรดกของเก่ามาครอบครองนะ ก็มีเกณฑ์ได้นะคะ มีโชคเกี่ยวกับที่ดินนะ นี่คือ สิ่งดีๆนะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้เลยล่ะนะ ต้องบอกอย่างนี้นะ กองหนึ่งนะ โอเค กองหนึ่งรับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์ 10 10 10 นะคะ กองสอง โอ้ กองสองขึ้นเป็น The Moon จริงๆ The Moon ก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะ กองสองถ้าถามว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้คืออะไร จริงๆต้องบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ ที่เป็นเทวดาหรือเทพประจำตัวคุณเนี่ย ช่วงเนี้ย จะค่อนข้าง คอนเน็กกับคุณได้แบบง่ายมากอ่ะ คุณอาจจะฝันเห็นอะไรใหม่ๆ ฝันเห็นสัญญาณบางอย่าง เห็นเลขซ้ำๆ 111 222 555 อะไรประมาณนี้ เห็นขนนกสีทองสีขาว สีน้ำตาล สีเหลืองปลิวลงมา แบบไม่ได้ตั้งใจ ได้ยินเสียงอะไรซ้ำๆเป็นเพลงก็ได้นะคะ หรือบทสวดมนต์หรือคำพูดอะไรเงี้ย สัญลักษณ์ตัวเลขหรือรูปภาพเราจะเห็นบ่อยๆเนาะ แล้วก็ เซนส์หรือรางสังหรณ์ของคุณจะค่อนข้างแม่นยำเป็นพิเศษในตอนนี้แหละนะคะ ฝันแม่น เซนส์ดี แล้วก็ค่อนข้างรับพลังงานรอบๆตัวได้เร็วมากๆ เพราะฉะนั้นระวังอย่าไปอยู่ใกล้คนคิดลบนะ เพราะว่าคุณจะดึงพลังงานเข้ามาได้เร็วมากๆนะคะ อ่ะพิมพ์รับคำทำนาย333นะคะสำหรับ คนเซนส์ดีนะกองนี้นะ ทีนี้กอง3นะคะ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณตอนนี้6ถ้วย ความอ่อนเยาว์ ความอ่อนวัย ตอนนี้เลย <laughs> ส่องกระจกด่วน เราจะหน้าอ่อนกว่าวัย หน้าเด็ก หน้าเด็กกว่าอายุจริง คือเราจะรู้สึกว่าเรามีชีวิตชีวา นะ คุณอาจจะรู้สึกแบบดีด้าเป็นพิเศษในช่วงเนี้ย นะคะ ดีด้า อารมณ์ดี สดชื่น สดใส ใจเบิกบาน แบบ อยากจะคุยกับเด็กๆ หรือว่าพลังงานของคุณตอนนี้นะ เด็กๆจะค่อนข้างชอบคุณ เข้าหาคุณนะคะ อายุอ่อนกว่าเด็กๆ หรือเบบีเลยนะ จะเข้าหาคุณ หรือบางท่านจะได้เจอเพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า ที่ทำงานเก่า อะไรเก่าๆจะวนกลับมา แต่หลักๆเลยคีย์สำคัญของกองนี้ก็คือความอ่อนวัย ความอ่อนเยาว์ ความสดใส อะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆเดิมๆที่มันเคยมีในชีวิตของคุณกำลังจะกลับมา โอเคไหม กอง3 มันเกิดขึ้นตอนนี้แหละ เพราะฉะนั้นส่องกระจกด่วน <laughs> เราหน้าอ่อนกว่าวัยอ่ะ นะ รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์ 6 6 6 6 6 6 อ่ะ ทีนี้มาต่อที่กอง4อ่ะ อันนี้ King of Cup นะคะ กอง4 ไพ่บอกสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในชีวิตคุณตอนนี้เลยคือ กอง4เนี่ยเป็นเหมือนคนที่เหมือนเป็นพ่อไมโครเวฟเนาะ เป็นแบบคนที่แบบว่า ใจดีมาก อ่อนโยน อบอุ่น แก้ไขปัญหาให้คนอื่นเก่ง กองที่4 สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้เลยก็คือคุณจะรู้สึกแฮปปี้นะกับชีวิตของคุณ สบายใจ ปลอดภัย อบอุ่น ได้กินอะไรอร่อยๆ มีแต่คนเข้าหา ช่วงเนี้ยจะมีคนเข้าหาเยอะ แล้วก็ เราจะรู้สึกว่าเรามีความเป็นผู้นำสูงนะ ในช่วงนี้นะ คุณจะค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะ support คนรักคนในครอบครัวได้ แล้วก็ ใบเตยมองว่า ความสบายใจอ่ะจะเกิดขึ้นกับคุณอ่ะสำหรับชาวกองสี่ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้นะ เลือกกองสี่ก็รับคำทำนายดีๆได้เลยนะคะ ด้วยการพิมพ์ 888 เนาะ โอเค วันนี้เปิดไพ่แค่กองละ4ใบ เอ้ยกองละใบอ่ะ แต่ว่าดีหมดเลยนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีค่ะ